ของเก่ายังไม่มา ของใหม่มากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับของเล่นใหม่ล่าสุดจากทาง Hiya Toys ซึ่งผมต้องบอกงี้นะครับว่าผมขออนุญาตมอบสโลแกนให้ทาง Hiya Toys กันแล้วกันนะครับผมของเก่ายังไม่มา ของใหม่มาอีกแล้วนะครับทุกคนนะ <laughs> ซึ่งนะครับทุกคนก็ที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Hiya Toys นะครับผมได้มีของใหม่กันมาอีกแล้ว แล้วก็ของเก่าบางตัวนะครับก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มาเลยนะครับอย่างเช่นเจ้าก็อตซิลล่าร่าง Evo นั่นเองนะครับที่บอกว่าจะมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม คิว สี่ ไหมตอนนี้ก็คือปีใหม่แล้วนะครับกลายเป็น คิว หนึ่ง แล้วก็ยังไม่มาเลยนะครับก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่แต่ก็อาจจะมาเร็วนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมก็มาในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูของเล่นใหม่ล่าสุดจากทาง Hiya Toys นะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เป็นตัวอะไรนะครับตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่กันในแฟนเพจนะครับของทาง Hiya Toys เหมือนเดิมแล้วก็ใช่แล้วครับผมของเก่าไม่มาของใหม่มาวันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของแต่แต่นี่ <laughs> ทุกคนครับผมบอกเลยนะครับว่า Scylla ครับผมจาก Godzilla X Kong The New Empire นั่นเอง ซึ่งพูดตรงๆเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าสายสะสมก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าของเล่นจากทางที่เป็นทางด้านของตัวละคร Scylla เนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีค่ายของเล่นไหนทำออกมานะครับ Scylla เนี่ยรู้สึกว่าไม่เคยเห็นเลยนะครับผมเคยเห็นแต่แบบภาพเหมือนกับภาพ leak หรือว่าภาพ fan-made ของทาง Playmate นะครับแต่ก็ไม่รู้จะเป็นของจริงหรือเปล่านะก็ตอนนี้นะครับเจ้า Scylla ก็ได้มามีเป็นของเล่น action figure เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าเรียกว่าเป็นของเล่นชิ้นแรกที่เป็น Scylla ได้หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีแบบพวกงานใหญ่ๆหรือเปล่าแต่ว่าถ้างาน action figure เนี่ยไม่น่าจะมีนะครับรวมไปถึงงานกาชาปองงาน soft อย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีเช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับของเจ้าตัวละครตัวนี้นะก็รวมเหมือนกับเจ้า female ไม่ใช่ female ดิเอ้ยใช่ female มูโตะนะครับที่ทาง Hiya Toys นั้นได้ทำออกมารวมไปถึงเจ้าสกอร์คอร์เลอร์นั่นเองนะครับที่แบบไม่ค่อยมีของเล่นนะแสดงว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นพวกเทียแมทหรือว่าเบเฮมอสออกมาก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับมาก็นี่เลยนะครับผม Scylla จาก Godzilla X Kong สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม The New Empire นั่นเองก็เมื่อปีที่แล้วนะนี่อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูข้อมูลกันนะครับว่าของเล่นใหม่ชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะซึ่งก่อนที่เราจะไปดูรูปกันนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันที่ราคาแล้วก็กำหนดการวางจำหน่ายก่อนนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับราคาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ตีเงินไทยก็ประมาณสัก พันห้าร้อย อะไรอย่างนี้ไปกันละกันนะครับแล้วก็อันนี้สำคัญเลยนะครับจะวางจำหน่าย คิว สี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือว่าปลายปีนี้นะครับคิดดูดิอันนี้นี่คือต้นปีอยู่เลยนะครับก็รอยาวๆเลยนะครับผมคิดว่านะถ้าประเทศไทยเราเนี่ยผมว่าเราต้องรอจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยแหละนะครับก็ยาวๆนะครับยาวๆไปเลยนะสำหรับเจ้าตัวงานตัวนี้อ่ะมาดูกันที่ตัวงานกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนนี่รูปแรกครับผมเป็นยังไงผมบอกเลยนะครับปูนิ่มปูนึ่งชัดๆเลยนะโคตรเท่โคตรสวยโคตรดูดีนะผมชอบนะไม่ใช่ผมไม่ชอบนะครับทุกคนแต่ว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าในหนังมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ไม่ต้องไปพูดมันดีกว่านะซึ่งนี่เลยครับผมตัวงานก็จะเป็น action figure นะครับพูดตามตรงเลยเห็นแบบนี้ดูดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของ detail ละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็การลงสีผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับทุกคนสังเกตไหมก็คือเป็น Scylla แหละเป็นเหมือนปูเป็นเหมือนอะไรอย่างนี้นะครับมีมาพร้อมกับดองตรงนี้แล้วก็เป็นหนวดตรงนี้นะเฮ้ยโมเดลมันทำมาได้ดีนะทุกคนดูแบบมีความเป็น หนามีความเป็นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็หน้าตาแล้วก็หนวด ผมว่าหนวดตรงนี้ทุกคนเป็นยางแน่เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นวัสดุเหมือนเดิมของทาง Hiya Toys นั่นเองนะครับแล้วก็การลงสีเหมือนในหนังมากๆเลยนะครับสีออกส้มๆแบบนี้ถือว่าเท่นะดูดิสวยมากทุกคนเหมือนปลาหมึกเหมือนหอยแอมโมไนท์แล้วก็เหมือนกับปูทาราบะอะไรอย่างนี้นะครับผมนะปูญี่ปุ่นอ่ะเออเหมือนอยู่นะครับแล้วก็นี่เฮ้ยทุกคนสังเกตไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเหมือนเป็นอะไรสักอย่างด้วยนะครับเป็นผังผืดหรือว่าอะไรไม่รู้น่าจะเป็นยางแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสแตกหักได้ง่าย หรือว่าขาดแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้จะเป็นกระด้านของกระดองนะครับมีความแหลมเป๊ะแบบนี้เฮ้ยถือว่าดูดีนะ สวยเลยแหละทุกคนดูนี่เป็นไงรูปนี้สวยจัดนะครับเหมือนปูนึ่งจริงๆเว้ยเฮ้ยนะแบบอร่อยเลยนะครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยน่าจะ work เลยนะครับก็นี่เลยนะครับผม Scylla จากทาง Hiya Toys โอ้โหแต่ว่านะ detail ดีจัดนะครับรายละเอียดสวยมากเลยทุกคนโอ้สวยจริงนะผมยอมรับเลยแล้วก็ตัวงานสูงถึง สิบห้า เซนนะครับ สิบห้า เซนนี่ใหญ่นะครับทุกคนเพราะว่าพวกก๊อตอะไรพวกเนี้ยสูงประมาณ สิบแปด นะครับก็จะประมาณนี้ผมถือว่าตัวใหญ่นะใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกเนี่ยเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมว่าใหญ่มากเป็นอะไรว่าเป็นเป็นปูน่าจะเป็นปูแหละนะครับเป็นปูเป็นแมลงอะไรแมงมุมแมงมุมกี่ขาว่าปูหกขาแหละนะครับอันนี้มีหกขาใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเออมีหกขาประมาณนี้นะครับเฮ้ยแล้วก็แต่ละขาน่าจะขยับได้อิสระเลยนะครับเหมือนกับทางด้านของ female มูโตะนั่นเองก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Scylla ตัวนี้นะครับทุกคนดูดิข้างหลังนี่คือสวยจริงนะผมยอมรับเลยนะครับว่าสวยจริงแล้วก็ไม่ค่อยจะมีของเล่นที่เป็นแบบเจ้า Scylla ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ตายหรือว่าเป็นอะไรของทาง Hiya Toys นี่แหละที่เขาแบบอุตส่าห์ทำตัวแบบนี้ขึ้นมาที่ผมบอกนะครับว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเป็นพวกเทียมแมทเบมอสอย่างนี้เข้ามาก็เป็นไปได้นะครับยังไงเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในอนาคตนะครับผมสำหรับของเล่นใหม่ล่าสุดจากทาง Hiya Toys นะครับ